ฝนตกไหมพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืน ตกค่ำเขายังวะ วันที่ 31 ตุลา ปี 68 อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มสิเหลืองละ เริ่มสิเหลืองแล้วพี่น้อง ขี้ฟ้าขี้เมฆ ทางพุ้นยังตกอยู่ครับ ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ข้าวก็สิเหลือง ยังสิตกอีกอยู่เด้พี่น้อง ฝนน่ะ ยังบ่ทันเซาเด้ เกินสิเฮ็ดข้าวเม่าแล้วพี่น้อง มันแก่ <laughs> มื้ออื่นรวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ 31 เนาะ ข้าวงาม ดีน้ำบ่ท่วมครับ ท่วมทีเดียวแต่ท่วมบ่หลายคือซุปี มาแล้วครับ มาแล้ว พุ้น ทางฝนตกแล้วพุ้น มาที่นี่ ทางนี้ก็กำลังรินย้อยๆ อยู่พี่น้อง ฝนตกหน้าหนาว ฝนตกห้ำข้าว ผู้บางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเด้อล่ะ แต่แถวนี้ยังบ่ทันแห้ง เอ้ย ยังบ่ทันแก่พอเกี่ยวครับ